มาดูในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีพิจิก ความรักนะคะค่อนข้างจะซีเรียสอยู่นิดนึงนะคะ แต่ถามว่าผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้ค่ะ สถานการณ์คือเหมือนแบบต่างคนก็ต่างอยู่ต่างเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ได้มีอะไรหวือหวาหวาดหวานมากนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะมีลูกคุณก็สามารถมีลูกได้ หรือถ้าใครที่แบบ บางคนอ่ะเพิ่งอกหักมา อกหักมาก็จะมีรักครั้งใหม่แล้วก็เป็นรักที่ดีมากๆ แต่ถ้าใครที่แบบว่ามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรครอบครัวก็คืออยู่กันทรงๆ อืม ประมาณอย่างนั้นนะคะ มาดูในเรื่องของโชคลาภราศีพิจิกโชคลาภนะคะ โชคลาภเกิดจากการ โชคลาภนะคะ ไม่มีมานะคะ โชคลาภ อืม โชคลาภไม่มีมาแล้วก็เกิดจากการแบบทำงานกับหุ้นส่วนล้วนๆเลยโชคลาภนะคะ แต่ก็ต้องให้ระมัดระวังหุ้นส่วนบางคนที่เราคุยด้วยเขาอาจจะ ทิ้งดาบไปได้ อืม ประมาณอย่างนั้น ก็ ภาพรวมทั้งหมดของชาวราศีพิจิกก็ประมาณเพียงเท่านี้สิ่งที่เตือนก็แค่ให้บริหารจัดการเรื่องเงินให้ดีๆ แล้วก็เรื่องสุขภาพเกี่ยวกับดวงตาและกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็เรื่องจากภาวะการทำงานหนักนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกคนโชคดีสำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ สวัสดีค่ะ